คลายออกสิคลายออก
ไม่คายอ่ะช่างแม่ง กินทุเรียนหนึ่งลูกกับขนมจีบดอกไม้ เลี้ยงไหวเปล่า แต่ไม่อ้วนหรอก น้ำหนักไม่ขึ้น COWO กดติดตามนะคะ โอเคครับ ขอบคุณครับ กินด้วยกันไหมเนี่ยขนมจีบกุ้ง ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ป๋าบอลหาแต่เพื่อนเนี่ย น้ำอ่ะ น้ำยายอ่ะ อะไรอีกเนาะ ขนมจีบ จีบกุ้งพี่โอไปธุระ อะไรง่วง เยี่ยมอะไร ง่วงทั้งปี นอนดีเนาะ พาเอาน้ำให้หน่อย อิ่มไหม อิ่ม อิ่มกินทุเรียนลูกนึงแล้วอันนี้สองไม้ สวัสดีค่ะยายหลังเลิกเรียน แต่เหลือถั่วอีกถ้วยหนึ่งนะจะกินไหวไหมเนี่ย เอาน้ำให้หน่อย
น้ำไหน
ให้รถยายอ่ะ เดี๋ยวเอากระเป๋าสีม่วงมาด้วย กินอะไรยังโฟ พูดใหม่เดี๋ยวนี้เลย อ้วน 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 คิดถึงอ้วน มา โอ๊ย ไม่คุยกันแล้วไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่คุย ถ้าไม่ขอโทษไม่คุย ไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบ ต้องพูดเป็นภาษาพูดถ้าเป็นภาษานี้ไม่เอา พูดก่อน ถ้าไม่งั้นไม่คุยด้วย พูดไม่เอาภาพพูด ไม่ให้คันให้ไม่ให้อภัย กลับบ้านก่อนไม่พูดก่อน เหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคิดถึงนะ เนี่ยก็ยังกล้าพูดเลย เหนื่อยไหม ถั่วอีกแล้ว เสร็จไหมอ่ะ เสร็จไหม
This is the most insane Roblox developer of all time. He's Sandog. He created
เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่แสดงว่าก็ไม่เหนื่อยมาก
So remember and subscribe to the and the pictures as well. Let's go to the screen.